บทเรียนที่เราผ่านมาทั้งหมดครับสอนอะไรให้กับเราบ้างครับชาร์คแชนนอน
มีอะไรที่สอนเยอะแยะไปหมด คือจริง ๆ แล้วรู้สึกว่าบทเรียนของตอนนั้น เราน่าจะเชื่อตัวเองให้มากกว่านี้ น่าจะปกป้องตัวเองให้มากกว่านี้ ถ้าเกิดเรารู้ว่ากลยุทธ์เนี่ยมันถูกต้องที่สุดทำไมไอไม่ได้ทำให้คนเชื่อว่าทางเนี้ยน่าจะดีที่สุด
อืม
เพราะว่าเราเบาไปตอนที่เราโดนทักตัวเองว่าแรงไป นี่คือสิ่งที่เป็นบทบาทมากเลย เพราะว่าหลังจากทีวีช่องนั้น โดนไล่ออกเพราะแรงไป แต่ว่าเราเบาเกินไป แล้วก็เราไม่เชื่อมั่นของตัวเอง ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นก็เลยเอามาพิจารณากับตัวเอง เริ่มสร้างทักษะให้ตัวเอง รู้มากขึ้น รู้ว่าจริง ๆ ต้อง run บริษัทจากอีกมุมหนึ่งของ Investor คิดยังไง ตอนนั้นนิชก็ชวนมาเข้า Shark Tank ด้วย
อืม
ก็กลับไปแบบ ชีวิตสนุกอีกแล้ว อีกอันนึงที่เรียนรู้เลยคือ เวลาไอรู้ตัวเองว่ายุ่งมาก ก็จะตัดสินใจอะไรไม่รอบคอบ พอไม่รอบคอบเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไม่มีใครคุยด้วย แล้วไอก็มันเป็นเรื่องที่น่าอาย จะไปคุยกับใครได้ เราถึงต้องแบบโอเค ถ้างั้นเราต้องรู้ละมี mentor เราต้องรู้แล้วว่าต้องคุยกับใคร ต้องคิดให้รอบคอบ ต้องอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรียนรู้ทุกวันค่ะ